เป็นที่น่าปวดหัวนะคะ ตอนนี้กับข่าวบัญชีม้า แล้วก็มีประชาชนหลายคนนะคะ ถูกระงับบัญชีหรือถูกอายัดบัญชี ตอนนี้นะคะ ทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเขาออกมาชี้แจงค่ะว่าการระงับกับอายัดต่างกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าต่างกันอย่างไรค่ะ ใครที่เพิ่งมานะคะ ยังไม่เคยกดติดตาม ฝากกดติดตามช่องส้มสาระดีด้วยนะคะ ข้อมูลอัปเดตจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ เขาออกมาชี้แจงค่ะว่าระงับบัญชีกับอายัดบัญชีไม่เหมือนกันนะ มีความต่างกัน เขาให้นิยามแบบนี้ค่ะว่าการที่เราถูกระงับบัญชีเนี่ย เราจะถูกระงับเฉพาะวงเงินที่โอนเข้ามาจากบัญชีที่เกี่ยวข้องกับบัญชีม้าเนี่ยชั่วคราว เฉพาะวงเงินนะคะที่มีการโอนเข้ามาแค่ชั่วคราวเท่านั้น โดยเขาบอกว่าเป็นเวลา เจ็ด วัน ก็จะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ธนาคารค่ะ โดยใช้อำนาจของศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เนี่ย เมื่อครบกำหนดแล้วนะ หากไม่มีการอายัดต่อตามกฎหมายนะคะ วงเงินนั้นก็จะสามารถใช้งานกลับมาใช้งานได้ปกติเลย แต่การอายัดบัญชีเนี่ยเป็นอำนาจตามกฎหมายเลยค่ะ ของตำรวจในการอายัดบัญชีที่มีความสงสัย ตำรวจต้องสงสัยในว่าเป็นบัญชีม้า ตำรวจเนี่ยเขาก็จะทำการสอบสวนนะ แล้วก็เอาไปดำเนินการต่อตามกฎหมายนั่นเอง อันนี้ก็คือการอายัดบัญชี ดังนั้นนะคะ กรณีที่เรานะถูกระงับวงเงินเนี่ย สามารถสอบถามข้อมูลหรือไปทำการเพิกถอนระงับบัญชีได้ชั่วคราวนะคะ ก็คือได้ที่กดโทร หนึ่งสี่สี่หนึ่ง แล้วกดสอง ก็คือจะเป็นศูนย์ เอ โอ ซี ที่เจ้าหน้าที่เขาจะตรวจสอบ แต่ตอนที่เราโทรไปอย่างที่บอกค่ะ เราต้องเตรียมข้อมูลสำหรับที่เจ้าหน้าที่เขาถามให้พร้อมด้วย นั่นก็คือ หนึ่ง ชื่อและนามสกุลของเรานะคะ แล้วก็ สอง หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรา แล้วก็ สาม คือหมายเลขบัญชีธนาคาร และ สี่ ก็คือชื่อธนาคารนะคะ เจ้าของบัญชีนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ เอ โอ ซี ค่ะ เพื่อเขาจะดำเนินการนะคะ ในการตรวจสอบผล แล้วถ้าสมมุติว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะ ตรวจสอบแล้วไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าเนี่ย ศูนย์ เอ โอ ซี เขาก็จะรับเรื่องต่อประมวลผล แล้วก็ทำการปลดล็อกการระงับให้เองนั่นเองค่ะ แต่สำหรับในเคสที่ถูกอายัดบัญชีอันนี้ค่ะ ก็คือต้องเป็นเรื่องใหญ่แล้ว เพราะว่าจะต้องดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องผ่านการสอบสวนสืบสวน แล้วก็ดำเนินกระบวนการตามกฎหมายต่อไป ซึ่งนั่นคือหมายความว่าบัญชีนะคะ มีการเข้าข่ายบัญชีม้าสีต่างๆ นั่นเอง เขาก็ต้องไปสอบสวนก่อนว่ายังไงคะ อันนี้ก็ไม่สามารถที่จะขอเพิกถอนได้ เพราะว่าคนละส่วนกันกับการระงับบัญชีนั่นเอง เรามาดูข้อมูลนะคะ โดยศูนย์ เอ โอ ซี ที่โทร หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานะคะ จนถึงวันที่ สิบหก กันยายนนะ ก็โดยประมาณนะคะ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ก็ สาม วันนะ เขาบอกว่าโดยสรุปเนี่ยจำนวนสายที่โทรเข้าไปหาที่ศูนย์เนี่ย ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ สาย แต่มีประชาชนที่ให้ข้อมูลอย่างที่บอกนะคะ เพื่อขอเพิกถอนไม่ว่าจะเป็นชื่อหมายเลขบัญชีนะคะ ถูกต้องตรงบัญชีธนาคารเลขบัตรประชาชนประชาชนอย่างเงี้ยค่ะ ที่ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด สายเท่านั้น แล้วก็มีอีก สามพันห้าร้อยยี่สิบหก สายที่ไม่ได้ให้ข้อมูลเพื่อขอเพิกถอนอ่ะเราก็เป็นที่น่าสงสัยเนาะเพราะว่าโทรเข้าไปเยอะมาก แล้วหลังจากนั้นนะคะ ที่เจ้าหน้าที่สามารถดำเนินการเพิกถอนให้ได้ หลังจากการที่ได้ข้อมูลของเราเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วเนี่ยเพิกถอนให้ได้มีเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ด สายเท่านั้น นี่ก็เป็นข้อมูลจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมที่เขาออกมาชี้แจงนะคะ ทางเพจ Facebook ของกระทรวงเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องส้มสาระดีไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆค่ะ